สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับจากคลิปนี้ก็จะแชร์ข้อมูลเรื่องราวดีๆให้กับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะครับสำหรับมือใหม่ว่า เลี้ยงวัวแล้วปลูกหญ้าแบบไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้เราจะให้คำตอบนะครับ ผมจะให้คำตอบก็คือว่า ผมจะแนะนำถ้า พื้นที่น้อยเราก็ควรปลูกพวกหญ้า นรกจักรพรรดิพวกเนเปีย แล้วก็เอาไปสับให้กินนะครับ ถ้า พื้นที่มากเราก็ปลูกหญ้าหวานนะครับเหมือนผมก็ปลูกหญ้าหวานไว้ หญ้าหวาน ของผมก็ตอนนี้ก็ประมาณ4วันนะครับตัด4วันนะครับดูครับผมใส่ปุ๋ยคอกนะครับนี่ ก็ หญ้าหวานก็คือ สำหรับมือใหม่ยังไม่มีทุนนะครับผมแนะนำเลยให้ปลูกหญ้าหวานนะครับเพราะว่า ไม่ต้องบดครับแล้วก็ สูงประมาณถึงหัวเข่าเราก็ต้องตัดให้กินมันก็งอกมาครับเอาปุ๋ยคอกมาใส่แบบนี้นะครับเหมือนของผม นี่ครับลองเอาไปคิดดูให้ดีๆนะครับ พื้นที่มากพื้นที่น้อยเราก็ต้องจัดการวางระบบให้ดีนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับไม่ใช่ว่าผมจะไม่ให้ปลูกหญ้า โน้นหญ้านี่หญ้านั่นนะครับ ลองศึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ ผมก็ไม่มีเครื่องสับครับ ปลูกหญ้าหวานครับ ตัดให้กินเลยครับไม่ต้องสับไม่ต้องเสียค่าไฟครับ ประหยัดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ถ้าคนพื้นที่น้อย ผมก็จะแนะนำ สำหรับคนที่ จะลงทุนนะครับต้องคิดให้รอบคอบนะครับ เดี๋ยวเราไป ชมหญ้าหวานกันพร้อมๆกันนะครับปลูกง่ายครับนี่ครับประโยชน์หลายๆอย่างครับนี่ ดูใส่ปุ๋ยคอกครับงามเลย ก็4วันนะครับ นี่ผมจะแนะนำว่า ถ้า จะปลูกหญ้าก็ ซื้อ ท่อนพันธุ์ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ ท่อนพันธุ์สัก100ท่อน200ท่อนแล้วก็ เอามาขยายพันธุ์เองครับ 4-5 เดือนก็ขยายพันธุ์ได้แล้วครับ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ จากคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ